รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three.
สนับสนุนโดย วัตสัน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บพบกับพวกเราในรายการโตโกตังโตเดมีแต่ให้
นี่วันนี้น้องๆน้องๆที่โรงเรียนสันติราษฎร์ของเราน่ารักมากนะ
ใช่ อืม
เพราะว่าเป็นสัปดาห์ของการใส่ผ้าสิ้น
ใช่
สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ถูกต้องแล้ววันนี้ก็แต่งตัวกันมาเต็มเลยเพื่อต้อนรับแขกรับเชิญของเรา
โอ้ยแขกรับเชิญเราโอ้ยตีลังกาปาระเบิดมากมีความสุขอยากให้แขกรับเชิญใส่ผ้าสิ้นด้วย
ใช่แล้วเนี่ยฮะอยากให้สิ้นของเขาได้สั้นขึ้นมา
โอ้ย
แต่เขาอยู่ตรงไหนเรามองไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
วันนี้ไงแขกรับเชิญเราวันนี้อยู่ตรงนี้
อ้าว
ท่านผู้หญิงแสนแขสวัสดีค่ะ
ท่านผู้หญิงแสน
แสนแข
แสนแขนหรือแสนแผล
แสนแขกับเพื่อนของเขา
ท่านผู้หญิงซอด้วง
ท่านผู้หญิงซาดวง แขกอยู่นี่
นี่แกอยู่นี่สวัสดีครับฮัน เต้นเต้น เร็วเร็วช่วยแต่งงานเร็ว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 เอาแล้ว
เต้นโอ้ โอ้ตายแล้ว
ฮันโตอา ฮันโตอาโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตายแล้วลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยันโอ้ยมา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 พอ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 ฉันเต้นเองหน้าที่ของฉันเอง
นี่ สัปดาห์พระสิ้นนะสัปดาห์พระสิ้นไม่ใช่สัปดาห์เกงวอร์มเข้าใจป่ะถ้าสัปดาห์เกงวอร์มก็เต้นแบบเมื่อกี้นี่สัปดาห์พระสิ้นโอ้ยตายไปอยู่
ตายแล้วเธอถึงขนาดต้องอังหน้าไว้ที่หม้อ
อ่างอ่างพี่ฮัน แล้วไปพี่ฮันเต้นบ้างไหมไหนไหนลองเต้นท่าเมื่อกี้กับพี่กี้หน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันเขินฉันเขินฉันเขินเขิน
เดี๋ยวดู music มา music มาฮัลโหลฮัลโหล
เร็วเขิน
ฮัลโหล แกล้งคุณแม่แกล้งคุณแม่เร็ว
เต้นฮัน ฮัน นี่เดี๋ยวเขียนเช็คเพิ่มให้ฮันไปเลย คุณฮันรู้สึกยังไงบ้างกับตำแหน่งต่างๆที่แฟนมอบให้กับคุณทั้งตำแหน่งหนุ่มหน้ากอดศิลปินเอลดีขาแดนตัวพ่อโอ้โห
จริง
เยอะมากเลยอ่ะ
ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกทุกฉายาครับที่ที่ที่มอบให้แต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนเขาแบบ
เขาชอบไง
ใช่บางคนก็มีแบบเป้าภูเขาไฟ
คือมันเปรียบเทียบว่าเป้าของเราแบบว่ากระดึบกระดึบกระดึบอย่างนี้หรอ
มันอาจจะแบบเวลามันระเบิดก็เหมือนลาวา
ไม่
มีลาวาออกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ห่วง
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือท่า eagle pose
อ๋อ
ในการม้วน
คุณฮั่นเต้นเก่งมากแต่ก็ยังไปเรียนเพิ่มเติมที่เกาหลีญี่ปุ่น
อุ้ย
ครับผม
เออทำไมอ่ะ
เออเหมือนมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมเขาก็บอกว่าเออให้เราไปเรียนแบบเหมือนเพิ่มเติมเพราะว่าบางทีคือผมมี
ครับ
ที่เออเป็นศูนย์รวมของที่เขาอยู่ที่เยอรมันแต่ว่ามันเหมือนต้องแบบ
จ้ะ
เออ
เก็บว่าเรียนที่นั่นมาก่อนเรียนที่นี่มาก่อนถึงจะไปเรียนที่นู่นได้อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อไหนฮะลอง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 บอกเราสิแต่ละท่ายังไงคืออ่ะ
ใช่
ก็จะเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆหุ่นยนต์ครับผม
อาจจะ popping จะยังไง
อ่ะ
ใช่
popping อย่างนี้ปะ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 
อ๋ออย่างนี้ปะปะปะเน้นเน้นการกระตุกใช่ป่ะ
เออ
ใช่ครับผม
มีอะไรอีกมีอะไรอีกลูก
มี locking ครับผมก็
rocking
locking เป็นไง
จะเป็นแบบแนวโอสคูลนิดนึง
โอสคูลโรงเรียน นี่ไงมาโรงเรียนเก่า
<laughs> old school
คืออะไรอ่ะไม่รู้
ใช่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 
old school
อ๋อเป็นอะไรนะเอออ่ะปะปะปะโอ้
ยังไง อ๋อ โอ้ยเออ
โห
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
สุดท้ายอีกแบบหนึ่ง
เออ
สุดท้ายก็เออเป็นพวกแนว b-boy ครับผม
เออเนี่ยชอบอยากดู
บอย
ใช่ก็จะเป็น
เออ
ทำซิทำซิ
เน้น step ขาเยอะหน่อย
ครับ
เออ
อ๋อโอ้ยนี่ อันนี้ไม่ยาก
โอ้ไม่ยากย่อยืด
B-boy เราต้องการ B-girl สามท่านมาเต้นให้กับท่านเป็นผู้กรรมการ
ครับผม
ใช่
เพื่อที่จะรับเตียงนอนของเราไป เราชื่ออะไร
ชื่อเบย์
เบ
เบ
ชื่อเตย
เติร์น
เบเตยต้น
เออสามสาวของโรงเรียนนี้คุณท่านคุณเป็นกรรมการนะฮะ
เออให้ท่านดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
อ่ะ music มา รองเท้า หัวแหลมของน้องต้องหมุนอย่างมากครับ
เอาเส้นเอาเส้นโยนไปข้างหน้าเออ
แล้วจบด้วยท่าฉีกขาแล้วชูมือขึ้นโอ้ ได้ติดแพทย์ไหมติดแพทย์ตบมันผิดเปล่า
คนต่อไปพร้อมแล้ว music อย่างบ้าคลั่ง
ต่อยแรงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องน้อง
โอ้ย โอ้ยเออโอ้ยมองหลุด
มงล่วง มงล่วงโอ้ยเสยเสยโอ้ยโอ้ยน้อง
เสยขาขึ้นมา
โอ้ยขาติดโอ้ยนะ
ยกขาขึ้นมา
แรงเยอะมากโอ้ย อ๋ออ๋อ
โอเค พร้อมเริ่มเออแรงๆลูก
อ๋อเลื้อยกับปลอเลื้อยกับปลอโอ้ยต้นอ๋อ
โอ้ ย ยกขาขึ้นมาสู้เขา
มีถกกางเกงด้วย
ยกขาขึ้นมา
อะไรนะอะไรนะ
ตะกี้เขามีถกด้วยนะฮะ
ขายกไหวไหมเนี่ยฮะ
สะบัดหน่อยสะบัดหน่อยต้นโอ้ยต้นช้ามาอ๋ออ๋อดีมากดีมากอ๋ออ๋อกับพื้นละ
คุณท่านนะ
ยังไงคะ
ครับผม
สามท่านนี้ใครจะเป็นผู้ได้เตียงลงไปนอนตรงนี้
ตัดสินใจยากมากครับผม
ใช่
เอางี้งั้นเรามีสามอย่างเลยมีเตียงมีหม้อข้าวแล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อน
เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน
ท่านจะให้ใคร
ผมให้คนนี้แล้วกันครับ
เออเต
ใช
ย่ ขอบคุณทั้งสามคนเชิญประจำที่
พับสิถูกพับสิเอาไปเองเออไม่มีใครส่งให้นี่ดีเท่าไหร่แล้ว
ใช่
เออนี่หนูพับอีกพับขาพับขา
พับขาด้วยลูกเอาดูข้าบไปได้ไหมข้าบไป อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกับฮั่นต่อค่ะตอนนี้พักสักครู่ วันนี้แฟนคลับของฮั่นมาเต็มเลยแฟนคลับเขาเรียกฮั่นว่าหมีฮั่น
ด้วยส่วนตัวจริง ๆ แล้วผมก็เป็นคนชอบหมีด้วยอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย คิดแคท
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการโตโกตันโตนี้มีแต่ให้นะฮะเรามีคิดแคทนะฮะคิดจะพักคิดถึงคิดแคทบ้างน้องๆทุกคนด้วย เท่านั้นไม่พอแค่เราให้กับ
นะฮั่นที่ซีบ้าถูกไหมพี่
ครับผม
ที่นี่
ซีบ้า
ใช่
แล้วเมื่อกี้ก็ถามฮั่นฮั่นฮั่นสนิทกับคุณครูคนไหนมากที่สุดฮั่นบอกว่าผมเรียกพี่อะค่ะผมเรียกครูชื่อโด่ง
ครูโดงสวัสดีครับสนิทกับนักเรียนคนนี้
สมัยก่อนก็เป็นยังไงพี่โด่งเมาแรงๆเลยค่ะ
เห็น นมนมงี้
จ้ะ
ต้องให้พี่โด่งบอกเรื่องผู้หญิงด้วย
ว้าย ว้ายว้ายว้าย
leader ครับเหมือน กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า หมายถึงว่าเป็นในโรงเรียนเดียวกันเนี้ยเหรอคะ
ในทีมเดียวกัน
เขาไปด้วยกัน
พูดเองอ่ะ
อ๋อแล้วพี่โด่งพูด
อืม
แล้วพี่โด่งพูดว่า
พี่โด่งเมาสิพี่โด่งสมมติเป็นผู้หญิงชื่อแอน
แอนโทรหาแอนแอน
ฮัลโหลพี่โด่งเหรอ
ฮัลโหลแอนเหรอ
แอนเองพี่โด่งทำไมไม่อ่ะ
ไปกูกูก็เลิกว่ะไอ้แอน
ไม่ไม่พี่โด่งมาเคลียร์ก็อยากรู้ว่าพี่โด่งพูดว่าอะไร
พี่โด่งพูดว่าอะไร
แอนมาซ้อมป่ะวันนี้
ซ้อมอะไรดีเหรอ
ซ้อมเต้นอ่ะ
ไม่เห็นเคยเต้น ซ้อมเต้นอะไรอ่ะอ๋อใช่ตายตายห้าโมง
ที่ที่ไม่คุยกับฮั่นน่ะแล้วแอนคิดยังไงอ่ะ
ก็ชอบไง
ไม่ใช่เป็นแฟนกันแล้วตอนนี้เขาจะบอกเลิก
ว้ายว้ายนี่เปิดลำโพงดังๆเธอได้ยินใช่ไหมนางแอนแกได้ยินใช่ไหมจะบอกเลิก
ไม่พี่โด่งพูดอย่างนี้เลย
โด่ง
สงสารเขาแล้วเขาไม่ร้องไห้เหรอพี่โด่ง
ใครใครใคร
รู้ตัวแล้วอ่ะ
อ๋อเขารู้ตัว
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันพยายามห่างอ่ะ
แล้วแล้วแล้วพี่โด่งเคลียร์อย่างเงี้ยกี่ลาย
ลายเดียวก็พอแล้ว
นี่ฮั่นประสบความสำเร็จแล้วเพราะอาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับฮั่นอยากบอกอะไรอาจารย์โด่ง
ขอบคุณครับที่ทำให้จริง ๆ ต้องบอกว่าที่ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่า
พี่โด่งอะเนาะ
พี่โด่งเลยครับขอบคุณมากๆครับ
ทัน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  อาจารย์สุเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับรู้เลย
อาจารย์เชิญทางนี้
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ยิ้มไม่เห็นดุเลย
ใช่อาจารย์น่ารักจะตายอาจารย์จะดุเฉพาะยังไงครับ
ก็เด็กที่
ผิดกฎแล้วคะอาจารย์
ดื้อๆหน่อยพูดพูดแล้วไม่ค่อยฟังก็จะดุ
อืมท่านเป็นยังไงบ้างตอนที่ท่านเรียนอยู่
เป็นเด็กกิจกรรม
ครับ
ชอบทำกิจกรรมนะช่วยเหลือวิไลพอสมควร
แล้วอาจารย์เต้นได้ไหมคะอาจารย์เต้นได้ไหมพี่
ได้ไหมนะเฮ้ยจริงเปล่า
โอ้โหเห็นไหม
ปรบมืออาจารย์สุเทพของเรา อาจารย์ลองเลยใหม่ๆนะอ่า ขอบคุณอาจารย์สุเทพ ความทรงจำตอนที่ฮั่นเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ มีความทรงจำอะไรบ้างมาสีดีๆที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยประทับใจโรงเรียนนี้
เออ
เอ่อผมเป็นอย่างที่อาจารย์สุเทพบอกผมเป็นเด็กกิจกรรมครับส่วนใหญ่ผมก็จะเนี่ยครับมาซ้อมอยู่ตรงบริเวณนี้ประมาณแบบ
ครับ อืม ฮะ
บ่ายโมงบ่ายสองโมงก็เริ่มซ้อมแล้วซ้อมถึงสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อเหรอโอ้โห
เฮ้ยซ้อมเต้นเหรอ
ใช่ครับ ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ยครับผมก็จะอยู่อยู่ตรงเนี้ยฮะแล้วก็มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขามองจากข้างบนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ พวกเราทำทุกๆคนเนี่ยก็เพื่ออยากให้ เป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนอยากให้ทุกคนที่รู้สึกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยรู้สึกดีที่
อืม
มีคนทำสิ่งนี้อยู่แล้วก็เหมือนสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยก็พยายามจะส่งต่อให้รุ่นน้องต่อไปอะไรเงี้ยครับผม
เนาะ เห็นไหมสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนด้วย
เออเห็นไหมล่ะ ใช่
นะทุกคนต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะนักเรียนทุกคน
น่ารัก เธอจะต้องมาซ้อมเต้นแบบพี่ฮั่นแต่บ่ายโมงสี่ทุ่มตรงนี้
ใช่
ตรงนั้นเลย
แล้วก็ไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องพอกหน้าอย่างนี้
สีขาวเออ
นะฮะ เรื่องแฟนคลับบ้างวันนี้แฟนคลับของฮั่นมาเต็มเลย
เย้ ตั้งแต่รุ่นคุณลูกคุณหลานคุณเหลนจนถึงรุ่นคุณ
คุณยาย
คุณยายเออคุณแม่ของคุณยายมีทุกรุ่นเลยใช่ไหม
ครับผม
แฟนคลับเขาเรียกฮั่นว่าหมีฮั่นเออทำไมเขาถึงเรียกว่าหมีฮั่นอ่ะ
เออ
จริงๆผมมีฉายานี้มาค่อนข้างนานแล้วครับเมื่อก่อนเป็น เด็กผู้ชายอ้วนๆตัวใหญ่
อืมอืม
ก็เลยทุกคนคิดว่าคงคงเหมือนหมีอะไรเงี้ยผมแต่ว่า
เออเออ
พอเข้ามาเป็นเดอะสตาร์เนี่ยพี่ๆเขาก็เรียกกันมาอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยส่วนตัวจริงๆแล้วผมก็เป็นคนชอบหมีด้วยอะไรเงี้ยผม
อ๋อก็เลยเรียกหมีฮั่น
ใช่ครับ
อืม
แล้วป้ายนี้จะไปกับฮั่นตลอดทุกงาน
ไปไปตลอดครับ
อ่ะบอกไว้กับแฟนคลับของฮั่นหน่อยพวกเรา
เย้ เอามาตัวแทน จะได้ใกล้ชิด
ทำไมถึงประทับใจผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนดีกับเราน่ารักกับเรา เวลาเราไปเราได้ความสุข เราได้ความสุขจากที่เขามอบให้ เราก็อยากจะไปตลอดอยู่แล้วเขาเป็นคน้ดีน่ารักอยู่แล้วค่ะ
โอ ย ท่านอยากบอกเลยแฟนคลับทุกคน
แต่ละ เออ
ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านด้วยที่เป็น เอฟ ซี ของท่าน
ครับผมก็ขอบคุณนะฮะสำหรับ การที่ให้ผมได้มาอยู่ณตรงนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆผมก็จะบอกทุกครั้งอย่างที่บอกมันบางทีไม่จำเป็นต้องมีประโยคที่ยาว
จ้ะ
อืม
มากแต่ว่ารู้ไปว่าผมรักพวกคุณก็พอครับผม
โอ้
โอ้
ย
ย
นี่มีอีกสักทีมแบ่งมาตามเอกกี้กับอ้นบ้างได้ไหมอ่ะ
เอ อ
เดี๋ยวให้ตังไปพันสี่ไปทำป้ายให้หน่อยสิ
ใช่
น้ำตาจิ
ตามเรานี่เราให้ตังค์นะเป็นงวดๆไป
น้ำตาจะไหล พี่กี้เขาน้ำตาจะไหลก็ปลื้มดูสิ
ฮะ อืม
ตายละไม่มี
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะพี่บัวลอยพี่ชื่ออะไรนะคะ
ไปคุยกันนะ พี่ปะตอ
พี่ พี่เก๋
พี่เก๋ค่ะ
พี่บัวลอย
ค่ะ
พี่เก๋ขอบคุณคร
ขอบขอบัคุณที่เอ็นดูน้องด้วยนะคะ
บ
ค่ะ
ขอบคุณรายการมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
เอ็นมองน้องสิมองน้องหน่อยโอ้ยพี่เก๋ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยพี่เก๋
จะเอาตังค์ให้พี่เก๋ไม่มีเลยอ่ะ
เอาไปทำไม
เอาไปฝากทำป้ายหน่อย
อ่ะในช่วงหน้ากลับมาแจกทุนการศึกษา สามพัน บาทด้วยเดี๋ยวน้องๆทุกคนใครที่อยากร่วมสนุกการเตรียมตัวนะฮะตอนนี้พักสักครู่
เย้ หนึ่งสองสาม
ใคร ใคร
ปึ้ง
วาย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 วา ย
สนับสนุนโดย Happy จาก ดี แท็ก
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะเรามีพัดจากแฮปปี้มาให้กับน้องทุกค
กลับมา เย้
น คุยกันต่อนะฮะฮั่นนี่เป็นผู้ชายแบบลุคแบบ bad boy แล้วก็หน้าตาดีด้วยดูแบบว่ามีมีแบบว่าเจ้าเล่ห์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม สะอาดสะอ้านอ่ะ จริง แต่สเปคของฮั่นอ่ะสวิงไปมาพี่งงมากเลยพี่มีฟิวเจอร์บอร์ดมาพี่ทำมาจากบ้าน
สี
สเปคสวิงไปมาอย่างเช่นคนแรกเนี่ย
คือ
น้องมินเนี่ย
โอ๊
เออนี่คือหนึ่งในสเปคของเราถูกปะ
ย
น่ารักครับผม
นะ
อันละแม่
แต่ว่าก็ก็เคยทำงานร่วมกันเลยครับ
น้องเขาน่ารักเนาะ
ไปอีเวนต์นี้เหรออีเวนต์อีเวนต์หรือคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
เออ
คอนเสิร์ตด้วยครับตอน Seven Wonders น้องเขาก็มาเป็น
อ๋อ อ๋อ
guest ให้กับกัน
อ๋อแล้วก็แค่มองๆแล้วก็แบบเออน่ารักดีอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าไปจีบจีบเจิบอะไร
อ๋อ อืม
ไม่ได้จีบครับเพราะว่าก็ก็ก็รู้หมายถึงว่าเรารู้ว่ามันคือลักษณะของการทำงานนะครับ
ใช่ครับดิฉันเห็นด้วยค่ะดิฉันข้อนี้ดิฉันดิฉันเห็นด้วยกับเขา
จ้า จ้า โอเคงั้นปิดไปน้องมิน
ถือว่าฮั่นไม่ได้ดี
สเปคต่อไปสเปคต่อไปนะ
อ่า
น้องยิป
นี่คือยิปโซ
น้องยิป ยิปโซ
ยิปโซ
ยังไง
ครับ
อ้าทำไมเขินอ่ะ
เออคลับคลับยิปโซเซ
กับตัวเจไปมา เราจะเจอกันมาตั้ง
อันนี้
เออ
อันนี้เคยสอนครับผมเคย
นาน
สอนอะไร
เคยสอนเต้นน้องเขาใช่ครับมีโอกาสได้สอนเต้นตอน
อ๋อเหรอ
ที่น้องเขาถ่าย <laughs> สายตา
คุณคุณเรดาร์สแกนลูกชาย
เรด้าว่าพูดจริงหรือพูดโกหก
เออแล้วยังไง
ผมพูดจริงครับดูสายตาผมเลย
เออ
สอนแล้วยังไงแล้วรู้สึกว่าเออน่ารักดี
เออสอนยังไง
คือด้วยลักษณะนิสัยส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยเป็นคนแบบผมว่าผู้ชายหลายๆคนก็จะชอบผู้หญิงแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ยังไงอย่าพูดออกมาพี่จะได้ทำตัวอย่างนั้น
น่ารักอ่ะ
น่ารักโอไม่ได้แล้วแกทำไม่ได้
ใช่ก็คือ
อ่ะอย่างพี่น่ารักเปล่า
อะไรอะ
อย่างพี่น่ารักเปล่า
ก็ก็ดี
ไม่เขาน่ารักยังไงพูดออกมาชัดๆเขาน่ารักยังไง
เขาเป็นตัวของตัวเองใช่ไหม
เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่ว่าจริงๆใน ผมว่าข้างในลึกๆแบบเขามีมุมที่น่ารักที่มันบอกไม่ถูกเพราะว่ามันน่าจะเป็นมุมที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อโอเคผ่านไป
โอเค อ่ะผ่านไปสุดท้ายกับสเปคสุดท้ายของพี่ฮั่นดีเจฮั่นหนึ่งสองสาม
ใคร ใคร
ปึ้ง
วาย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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเส้นเลือดแตกเดี๋ยวเส้นเลือดแตก
วายวาย
มาเป็นอะไรอ่ะ
นี่ วายวายวาย
มาเป็นอะไร
บอกมาคืนนี้
โอ๊ย
อยากได้กี่ง่ายฉันจะบอกรักเธอน้องน้ำแข็งน้องน้ำแข็ง
ไอ้แบบ ปากกา มองหน้ากันมองหน้ากันมองหน้ากันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันไปมาซ้อนมอไซค์ไว้ซ้อนมอไซค์ซ้อนมอไซค์
นี่ถ้าคนเราไม่คิดอะไรนะจะต้องพูดออกมาแล้วแสดงว่าต้องคิดอะไร
ใช่แล้วแฟนคลับกรี๊ดขนาดนี้มันต้องใช่อ่ะซ้อนมาแต่ข้างหน้าดูซ้อนมาแต่ข้างหน้าซ้อนมาแต่ข้างหน้า เล่าสิ
อืมมีโอกาสได้คุยกันตอนคอนเสิร์ตครับผม
แล้วทุกวันนี้ยังคุยป่าวอ่ะอยากรู้แค่เนี้ย
ก็ก็คุยกันอยู่ครับ
วันนี้วันนี้คุยหรือเปล่าจำได้
เออวันนี้เมื่อเช้าคุยไหมเมื่อเช้าอ่ะคุยป่ะเมื่อเช้า
ทีมงานให้พี่ถามนะพี่ไม่ได้ทราบ
เมื่อเช้าส่งสติกเกอร์ให้กันป่ะ เป็นสติ๊กเกอร์ตลกๆหรือว่าสติ๊กเกอร์
ไม่ได้
ไม่ถามสั่งโอ้สีให้น้องกินเปล่า
ไม่ได้ส่งครับแต่ว่ามีมีถามว่าไปไหนอะไรเงี้ย
คำถามอยู่ตรงนี้
ถามขึ้นมาแจกหม้อแจกหม้อ
แจกหม้อ วันนี้ ท่านได้ถามน้องไอซ์ว่าอะไร
ข้อหนึ่ง
อยากกินน้ำพริกปลาทูหรือเปล่า
ข้อสอง ไปทำบัตรประชาชนกันไหม อาจจะหายตอนไปล้างรถ
โอ้ยขอนั่งเหนื่อยก็ก็ถามก็ถามเธอคิด
ข้อสาม แล้วเย็นนี้จะไปไหนต่อ อย่ามองตรงนั้น
อย่ามองตรงนั้น
ไม่ได้เป็นงานที่ลำบากว่าหิ้วหม้อแล้วเต้นด้วยอ่ะ
ใครใครจะตอบยกมือ
ชื่ออะไรก่อนเราชื่ออะไร
โบ๊ทครับ
ทำไมมันขาวยันหูเลยโบ๊ทขาวยันหู
ตอบว่า
ไปไหน
เอาสมมติสมมติเป็นเป็นฝั่งน้องไอซ์ถามพี่ฮั่นทำเสียงยังไง
พี่ฮั่นวันนี้ไปไหนคะ
ฉันชอบในการใส่ทองของเธอชุดพละของเธอ
แล้วท่านตอบว่าไง
ตอบว่าไง
วันนี้
วันนี้
เมื่อกี้ตอนน้องตอนน้องถามมาผมเห็นหนวดแล้วผมไม่อยากจะตอบ
โอ้ยสงสารอ่ะเธอเอาหม้อไปต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ
อ่ะนักเรียน เดี๋ยวเราขอผู้ที่ใช้แฮปปี้นะฮะหมายเลขของแฮปปี้นะครับ สองท่านเดินออกมาเลยครับ
ชื่ออะไรจ๊ะดีเจ
ชื่อข้าวโพดครับ
เราล่ะ
ชื่อแอมค่ะ
แอมฟังกติกานิดหนึ่งนะฮะผู้แข่งขันทั้งสองคนเนี่ยฮะต้องเล่นพร้อมกันนะครับผู้แข่งขันจะต้องถูกปิดตาปิดจมูกปิดปาก
คุณคุณเรื่องเกมหรืออะไรคะ
ถูกปิดตาก็พอนะฮะแต่จะได้รับความช่วยเหลือนะฮะจากแขกรับเชิญที่บอกทิศทางในการจับคู่โดยจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบสอง แผ่นป้ายนะครับมีป้ายโลโก้แฮปปี้ Facebook ไลน์ Instagram Twitter โลโก้ตู้คู่ตังแล้วก็รูปพี่เอกกี้แล้วก็พี่อ้นนะครับภายในหนึ่งทีใครสามารถหาป้ายโลโก้แฮปปี้ Facebook ไลน์ ไอ จี Twitter ได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะได้เลือกตู้ สามพัน บาทเลิศนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฮั่นจะเป็นคนคอยบอกทางเบาๆ
ครับผม
เริ่มครับ
เริ่มเลย
เออเออถูกเออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาเอาไปเอาอีกเอาอีก
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ ซ้ายซ้ายซ้ายลูกซ้ายซ้ายซ้ายเออ
เอาแต่ที่ใช่ขวาขวาขวา
ไม่เอาไม่เอาเออเออ
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ อันนั้นแหละ
เอาเฮ้ยไม่รู้เลย
เฮ้ยลงมาดิเออเออเอาอะไรหมดเออนี่ดูแลหมดเวลา
อ่ะเราจะนับนะคะที่ชื่นถือไว้ ของน้องข้าวโพดนะคะถูกหนึ่งอันถือ สองไออันที่ไม่ใช่นะเอามาเยอะเชียวแล้วก็สามสามคะแนนค่ะ
ครับ
หนึ่ง
อันนี้อันที่สอง
สอง
เฮ้ย
อันนี้อันที่สามครับ
เท่ากัน
เท่ากัน
นั้นเป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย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  แอมชนะ
แอมชนะ
สีม่วงหรือสีเขียวสีอะไรครับ
สีอะไร สีเขียว เอาไปยืนหลังตู้เขียวเลย
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สามเปิด
สามบาท เท่านั้นไม่พอนะฮะเรามีนะครับ gift set นะฮะจากแฮปปี้มอบให้ด้วยนะครับ
ยินดีกับน้องแอมค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องแอม
ครับยินดีครับ
ใช่แล้วขอบคุณ
ด้วย
Pro Max Net นะฮะจากแฮปปี้นะฮะ สี่จี สามจี ขอบคุณแอมด้วย
ป้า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 ไปรอที่ขนส่งมา ไปรอ
ห้ามฝากผลงานกับคุณผู้ชมของเราแล้วก็น้องๆหน่อย
ครับผมก็ขอฝากเกี่ยวกับ
ดีวีดีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนะครับผมมี Seven Wonders กับมีคอนเสิร์ตหล่อมากๆถ้ายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สิ้นปีนี้
ครับ มีอะไรลูก
ใครที่อยากจะเข้าดาว
อ่า
กับผมแล้วก็พระเอกสุดหล่อ
ที่ไหน
มีพี่บอยปกรณ์มีจริงๆมีหลายคนครับผมที่อยู่ในเซตหล่อมากๆเดี๋ยวไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
ครับผม วันนี้ขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญที่น่ารักสม่ำเสมอของเราเนี่ยฮะน้องฮั่นครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะน้องๆจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ครั
เย้
บ
และขอบคุณเสื้อผ้าจากไฮบริดด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะกับรายการ
โตโกตังโตเนมิตาไฮสวัสดีครับ
เหยียบซ้ายครับฮะ
ซ้ายเออเออขวาขวาเออโอ้ชอบมาก
ฮะ ไปขวาครับ ฮะ ฮะ ใช่เหมือนเต้นอยู่หน้าโลตัสฮะไป
โอ้ชอบเต้นมากโอ้โอ้นั่นเราจะ
ทีนี้เราใส่สะโพกเข้าไปอีก
โอ้ยฮัน
ไม่กล้าห้านอุบาทเนี่ย
พี่เป็นผู้หญิงไม่ได้พี่เป็นผู้หญิงพี่ต้องเต้น
ทำไม่ได้จะทำไม่ได้หรอก
พี่เป็นผู้หญิง
จะทำไม่ได้ <laughs>